สวัสดีครับวันนี้เรามาที่งาน อีซูซุ เปิดตัว MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการเปิดตัว
The price of these beautiful cars. If you are ready, ladies and gentlemen, and this is the price. นี่คือราคาค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ ขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดมีความพรีเมียมที่จะเป็นอีก next peak นะคะ ของรุ่นนี้ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รุ่นต่อมานะคะ รุ่น Ultimate ค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ มาต่อที่รุ่น Elegant นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่น Active นะคะ ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นี่ก็คือราคาของทุกๆรุ่นที่เราทำการเปิดตัวในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมดีไซน์ของเราด้วยค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะว่านี่คือจุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่าจริงๆค่ะโฉม MU-X The Next Peak แล้วนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ มิสเตอร์ทีฮาตะ ท่านกรรมการ
เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบในแต่ละรุ่นนะครับของ MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่านะครับ มาดูที่รุ่น อาร์ เอส นะครับ ที่พลิกโฉม MU-X ให้โดดเด่น และมีความเป็นสปอร์ตผ่านเส้นสายที่มีความไดนามิกรอบคันมาพร้อมสีสันอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ การออกแบบภายนอกนะครับทรงพลังด้วยกระจังหน้าแบบ Black Diamond Grille พร้อมสะท้อนความพีคด้วยสัญลักษณ์ อาร์ เอส ด้วยวัสดุ Black Chrome นะครับ โฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าและไฟท้ายใหม่ Dynamic Blade พร้อมผสานดีไซน์สปอร์ตของชุดไฟท้ายด้วยเส้น Embed Line นะครับ สปอร์ตด้วยล้ออัลลอยใหม่ อาร์ เอส ดีไซน์ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เร้าใจด้วยชุดกันชนหน้าแบบ Fighter Jet นะครับ พร้อมกับดุดัน พร้อม Air Curtain นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของอากาศพลศาสตร์นะครับ ซึ่งการออกแบบใหม่นะครับ จะให้อารมณ์สปอร์ตกับสีใหม่ล่าสุดนะครับ สีเทา Eiger Opaque และหลังคาดำ Black Roof พร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส โดดเด่นเท่สะดุดตาด้วยสี Ram Green มาดูที่การออกแบบภายในนะครับ การที่จะยกระดับบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้พีคกว่าเดิมนะครับ ด้วยโทนสีดำใหม่ พร้อมตกแต่งด้วย Matte Silver Granite นะครับ โดยเบาะดีไซน์สปอร์ตใหม่นั่งสบายโอบรับสรีระพร้อมโดดเด่นด้วยการเดินด้วยด้ายสี Ram Green และสัญลักษณ์ อาร์ เอส บนหัวเบาะนะครับ เร้าใจด้วยบรรยากาศภายใน Raised Ambient Light นะครับ คอนโซลสีดำดีไซน์ใหม่ นะครับ ตกแต่งด้วย Matte Silver นะครับ สะดวกสบายด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้านะครับ โดยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ให้ภาพคมชัดแบบ สาม ดี พร้อมมุมมองใต้ท้องรถ นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าขับสบายนะครับ ทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับ ขณะที่ระบบ Entertainment นะครับ Display นะครับ ขนาด เก้า นิ้ว แบบสัมผัสรองรับ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay นะครับ พร้อม Multitasking System ที่เชื่อมต่อข้อมูลกับ Integrate เอ็ม ไอ ดี นะครับ แสดงผลได้หลากหลายฟังก์ชัน นะครับ เช่นการระบบ เช่นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส นะครับ แสดงสถานะของระบบขับเคลื่อน ระบบแสดงองศามุมปีนไต่ลาดเอียงและทิศทางเลี้ยวของล้อนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและหยุดเมื่อ มีสิ่งกีดขวางด้วยระบบ Jam Protection นะครับ ที่นั่งโดยสาร เจ็ด ที่นั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ และเบาะนั่งตอน สอง และตอน สาม ปรับเอนได้พร้อมพับได้ราบสนิทนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของเข้าออกที่นั่งตอน สาม แบบ One Touch มาดูที่ขุมพลังนะครับ MU-X ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดสาม ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมด อาร์ วี อี Tronic และ Sequential Paddle Shift นะครับ ที่พวงมาลัยมีให้เลือกทั้งระบบ ขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ พร้อมระบบ Rough Terrain Mode ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีให้เลือก ทั้ง สี่ รุ่นย่อยนะครับ อาร์ เอส Ultimate Elegant และ Active นะครับ มีให้เลือกถึง หก สีได้แก่สีเทา Eiger Opaque สีขาวมุก Dolomite สีแดง Etna Mica สีดำ Bavarian Mica สีเงิน Iceberg Mica และสีเงิน Bohemian Metallic นี่ก็คือรายละเอียด การออกแบบคร่าวๆนะครับทั้งภายนอกและภายในของ Isuzu MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่านะครับซึ่งบรรยากาศการเปิดตัวเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้บริหาร และดีลเลอร์จากโชว์รูมต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งสื่อมวลชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ
ความสำเร็จที่เหนือกว่า คือการค้นหาจุดสูงสุดใหม่ให้ชีวิต
The next piece in your new life, chasing your mind. The next piece, your timeline, drive side by side. Take off feeling alive.
MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สวัสดีครับ ผมทาคุซาซาจิมะ Chief Designer จาก Isuzu Motors ประเทศญี่ปุ่น เป็นเรื่องที่ท้าทายในการยกระดับรถที่ได้รับความนิยมในตลาดเมืองไทย อย่าง Isuzu Mu-X ให้เป็น Best in Class of พี พี วี นี่เป็นโจทย์สำคัญในการทำงานครั้งนี้ โดยทีมวิศวกรผู้ออกแบบได้นำแนวคิดการออกแบบภายนอก Bold and Dynamic มาเป็นคอนเซ็ปต์ในการพัฒนาครั้งนี้ เพื่อให้ Isuzu Mu-X ใหม่ มีรูปลักษณ์โดดเด่น ปราดเปรียว ล้ำสมัย โดยยังคงสมรรถนะสูงตามหลักอากาศพลศาสตร์ สะท้อนภาพลักษณ์รถยนต์สปอร์ตพรีเมียมสมรรถนะสูงในทุกมุมมอง ทีมวิศวกรมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอสีเทาโอเปกใหม่ Eiger Grey ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bridge Pavilion ประเทศสเปน ผสมผสานความสง่างามน่าเกรงขามของ Eiger Mountain ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้ Isuzu Mu-X ใหม่มีความโดดเด่น นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญในการออกแบบภายใน พิถีพิถันทุกรายละเอียดภายใต้คอนเซ็ปต์ Bold and Refined ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Horse Saddle ที่บ่งบอกถึงรสนิยมชั้นสูง เพื่อมอบประสบการณ์การเดินทาง และสุนทรียภาพการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ และเพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นที่จะให้ Isuzu Mu-X ใหม่เป็น Best in Class ของรถ พี พี วี ทีมวิศวกรจึงยกระดับรถรุ่นนี้ให้มีอารมณ์สปอร์ตและเอกลักษณ์ความโดดเด่นให้สุดไปอีกขั้นด้วยรุ่น อาร์ เอส โดยการใช้สี Lime Green เป็นองค์ประกอบในการออกแบบตั้งแต่โลโก้ อาร์ เอส รวมถึงจุดต่างๆภายนอก และบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ผมมั่นใจเป็นอย่างมากว่า Isuzu Mu-X ใหม่ โดยเฉพาะรุ่น อาร์ เอส นี้จะเป็นรุ่นที่มีเอกลักษณ์ความสปอร์ตที่โดดเด่นที่สุดในตลาด รวมถึงเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง สมกับแรงบันดาลใจที่ว่า The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่าได้อย่างแน่นอน
อีซูซุ มิว-เอ็กซ์ The Next Peak.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมดีไซน์ของเราด้วยค่ะ จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่าจริงๆค่ะ